ตอนนี้เห็นชื่อหมออั้มหรืออั้มอิราวัตโผล่บ่อยในโซเชียล คนก็สงสัยกันใหญ่ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน อยู่ๆก็กลายเป็นกระแสหลังมีประเด็นกับพระเอกอาร์ตพศุตม์
ใช่ หลายคนไม่รู้ว่าหมออั้มนี่ไม่ธรรมดานะ เป็นทั้งนายแพทย์ จริง ๆ แล้วเคยเป็นนักร้องในค่ายใหญ่อย่าง RS ด้วยนะ ชื่อเต็ม ๆ คือ อิราวัตอารีกิจ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อหมออั้มนั่นแหละ
ว้าว หมอแท้ๆเลยเหรอ
ใช่เลย เขาเรียนจบแพทย์จากจุฬาด้วยนะ แถมยังเคยเป็นประธานนิสิตแพทย์จุฬาอีกต่างหาก แล้วตอนเรียนก็เด่นเรื่องดนตรีมาก เป็นนักร้องนำวงแพทยศาสตร์บัณฑิตจุฬา และยังเคยได้รางวัลนักร้องดีเด่นจาก CU Singing Contest ปี 2542 ด้วยนะ
โห โปรไฟล์แน่นมาก ไม่คิดว่าเคยเป็นศิลปินด้วย
ใช่แล้ว หลังจากเป็นแพทย์ได้ 2 ปี ยังเคยได้เสนอชื่อให้เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลในราชบุรี แต่เขาตัดสินใจลาออกจากงานราชการ เพื่อเดินตามฝันบนเส้นทางดนตรี ในปี 2548 ก็ได้เซ็นสัญญากับค่าย Aborigines ในเครือ RS แล้วออกอัลบั้มแรกในชื่อ UmIrawat
แล้วเพลงเปิดตัวชื่ออะไรนะ
เพลงน้ำตามหาสมุทรเป็นแนว Easy Listening ฟังสบาย สะท้อนความคิดและอารมณ์ของผู้ชายคนหนึ่งที่ลึกซึ้งมากๆ ซึ่งตอนนั้นก็มีแฟนคลับเยอะพอสมควรเลยนะ
แล้วตอนนี้เขาทำอะไรอยู่บ้าง
ปัจจุบันเขายังมีบทบาทในการเคลื่อนไหวทางสังคม โดยเฉพาะด้านการเมือง บางครั้งก็ออกมาวิเคราะห์สถานการณ์ หรือให้ความเห็นชัดเจนมากๆ จนกลายเป็นข่าวอยู่เรื่อยๆ ส่วนชีวิตครอบครัวก็อบอุ่นดีนะ แต่งงานแล้วภรรยาก็เป็นคุณหมอเหมือนกัน และมีลูกด้วยกัน2 คน
ฟังแล้วต้องบอกว่า หมออั้มนี่ไม่ใช่แค่หมอหรืออดีตนักร้องธรรมดา แต่เป็นคนที่มีหลายมุมจริง ๆ น่าสนใจสุดๆ
ใช่เลย แถมยังเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของคนที่กล้าทิ้งเส้นทางมั่นคง เพื่อทำสิ่งที่รัก แถมยังไม่ทิ้งบทบาทของการเป็นกระบอกเสียงให้สังคมอีกด้วย